สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Suika Head วันนี้อยู่ในเกม Icarus กันอีกเช่นเคยนะครับ ว่าทำไมหน้าต่างมันเวลาเข้าเกมมาหน้าต่างมันชอบปิดให้ตลอดเลยนะครับ ผมต้องมาเปิดใหม่ทุกครั้งเลย อย่างเซ็ง วันนี้เนี่ยเราจะไม่ได้มาสร้างบ้านกันนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมก็จะไปทำ quest ซะหน่อยนะ ตอนนี้เราเหลือเวลาอีกห้าวันแล้วนะครับกะว่าจะมา จัดการ quest ซะให้เสร็จสิ้นก่อน แล้วค่อยมาสร้างบ้านฟาร์มเวลกันต่อนะครับ ตอนนี้ธนูก็ได้มาเป็นธนู recurve bow แล้วนะครับ ก็กว่าจะได้ของมาก็ค่อนข้างลำบากหน่อย แล้วก็ผมเองก็ทำการสร้าง เป็นลูกธนูที่เรียกว่า aluminum arrow นะครับ แต่ก็จะเก็บไว้ใช้ในยามจวนตัวนะ อย่างผมปกติผมก็จะใช้ไอตัว bone arrow ไปก่อนนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าขาดแคลนกระดูกมากนะครับ ว่าแล้วก็มา โอ้เสียงหมี เดี๋ยว มีเสียงหมีใกล้ๆ นั่นไง พี่หมี โดนเฉยเลยครับ โดนเข้าไปอีก โดนไปอีก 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 หมีเลเวลสิบเก้าเองนะครับกรวกเลยนะ ตายไปเด้ เออ อยู่ดีๆก็เอากระดูกมาเสิร์ฟไปถึงที่ขอปัจจัยนะ ได้กระดูกมาสามสิบกว่านะครับ ดี ผมจะเอามาทำลูกธนูนะครับ กระดูก ผมไม่ค่อยมีเหลือเท่าไหร่ จำเป็นต้องล่าธนู ล่ากระดูกสักหน่อยมาใช้นะครับ กวาง ยิง ยิงไปโดนแล้วแต่ว่า อีกพักใหญ่ๆครับ กว่ามันจะรู้เรื่องนะ กดผิด ผมต้องทำลูกธนูกลับมาให้มีสักสามสิบกว่านัดเหมือนเดิมนะครับ แล้วค่อยไปลุย แต่ของตอนนี้ต้องบอกเลยว่าค่อนข้างที่จะ เหลือน้อยนะครับ เพราะว่าเอาไปใช้ สร้างนู่นสร้างนี่จนเกือบหมดเลยนะ สร้างของมันใช้เยอะมากจริงๆช่วงหลังๆมาเนี้ย ผมก็เลยกล่าวว่าเดี๋ยวเอาเอางี้เราทำ quest ให้เสร็จสิ้นก่อนดีกว่าวะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปนี่ไงตัวที่ผมยิงทิ้งไว้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาค่อยมาฟาร์มมาอะไรเงี้ยเออก่อนที่เราจะไปทำปืนทำอะไรกันนะครับ ยิ่งเดี๋ยวอีกหน่อยถ้าเราได้ปืนเราน่าจะฟาร์มได้ง่ายขึ้นผมจะไปเล่น map ผมจะย้ายไปอยู่แถวภูเขาหิมะนะครับไปล่าหมี น้ำแข็งแล้วก็ไปล่าพวก อ่า snow wolf อะไรอย่างงี้นะครับ ตอนนี้กิ่งไม้ก็ขาดแคลนเนี่ย ใช้ทำของไปเพียบเลยนะครับโดยเฉพาะการทำคบไฟ เข้าถ้ำนะฮะ เอ่อ ข้อถ้ำเนี่ยบางทีก็บาง บางจุดผมก็ทำทิ้งเอาไว้เลยนะ ไว้เดี๋ยวมีเวลาค่อยกลับไปอะไรเงี้ย บางจุดที่ผมยังเก็บไม่หมด แต่จุดไหนที่ผมเก็บหมดแล้วเนี่ยผมก็จะรื้อถอนออกมาหมดเลยนะครับ โอเค เพิ่งจะมีอยู่ ยี่สิบ นัดเองนะฮะ ขาดกระดูก ถ้าเราได้กระดูกมา เราก็สามารถทำ เอ่อ ทำได้ ยี่สิบกว่านัดสินะ โอเค ถ้างั้นเดี๋ยวเราจะเดินหน้าไปทำ quest ไปเลยแล้วกันนะครับ เราก็ฝึกซ้อมการยิงไป โอ้โห มันอยู่หลังต้นไม้อีกบัดซบ จุดที่เราจะไปทำ quest นั้นอยู่ด้านล่างนี้นะครับ เข้าไปสู่เขต จี สิบห้า ข้ามแม่น้ำสโตงไป นั่นคือหมาป่านี่หว่า เรายิง เรายิง อ่า คันศรนะครับ ข้ามแม่น้ำไปใส่กระบาลหมาป่า โอ้โห headshot งงไปดิ อยู่ดีก็หน้ามืดเป็นลม ส่วนลมด้วยเสียงพีอิวนะครับ พูดถึงเกมที่เล่นอยู่ตอนนี้นะครับ ผมกำลังคิดอยู่ว่าไอ้เกม Tale of Wuxia The Pre-Sequel เนี่ยมันจะทำลายสถิติที่เคยทำไว้ไหมนะ ตอนนี้ล่อเข้าไป สามสิบ กว่า part แล้วนะครับ ยังไม่รู้เหมือนกันว่าใกล้จะจบหรือยัง <laughs> นานมากนะครับ เท่าที่ เท่าที่ผมไปดูเนี่ย รู้สึกว่าของฝรั่งที่เขาเล่นไว้เนี่ย ห้าสิบห้า part นะครับ จบ <laughs> ผมนี่ถ้าเป็น ถ้าทั้งให้ผมเล่นถึง ห้าสิบ กว่า part นี้ไม่ไหวนะครับ อาจจะต้องมีตัดในส่วนที่ไม่เกี่ยวกับเนื้อเรื่องออกไปบ้างแล้ว อืม ใครที่ชอบดูแนวหนังจีนกำลังภายในก็ตอนเย็นก็อย่าลืมแวะไปดูแล้วกันนะครับ ทุ่มหนึ่งนะครับ ทุกวันจะมีคลิปเกมอยู่ โอเค เดี๋ยวเราต้องหันหน้าลงมาทางด้านนี้เหรอ โอเค วิ่งตามแนวสันเขานี่ลงไป Track the Predator ตามรอยนักล่าเหรอ ผมว่าน่าจะเป็นพวกไม่หมาป่าก็หมีเอ้า กระโดดมาแบบไม่ให้ซุ้มให้เสียงนะครับ แล้วก็ยิงมันเลยครับ เอากระดูกมา แป๊บๆเดียวเลเวลยี่สิบสองอีกแล้วนะฮะ เพิ่งจะก่อนมาอัพคลิปเนี่ยก็เพิ่งจะ level up ไปหยกๆนะครับ เวลก็ขึ้นเอาขึ้นเอานะครับ หลังๆมานี้ไม่เหมือนช่วงแรกๆที่เล่นนะครับ ค่อนข้างที่จะอืด ผมมีชุดใส่ไหม ผมไม่มีเสื้อใส่เลยนะครับ ผมทำเสื้อมาใส่สักตัวดีกว่าวะ มัน เอ่อ มันหวาดเสียวนะครับ หวาดเสียวจะโดนตบ จริงๆแล้วพูดถึงชุดนะครับ ขออนุญาตขึ้นพื้นที่ปลอดภัยกัน ที่จะสามารถฝอยได้โดยไม่โดน โดนหลอยหลังนะ ชุดเนี่ย ผมกะว่าเดี๋ยวจะมาอัพไล่ลงมาตรงส่วนนี้นะครับ มันจะมีปลดล็อกเป็น Ghillie Armor นะครับ แล้วก็เป็น Polar Bear Armor ซึ่งจะเป็นชุดที่มีความทนทานมากนะครับ เอ่อ อันนี้ไม่ใช่ อันนี้เป็นชุดใน tier สาม Ghillie Armor จะเป็นเหมือนชุด ชุดอำพรางนะครับ ชุดที่เป็นฝอยๆ คล้ายๆฮามอย <laughs> ไม่ใช่นะครับ เป็นชุดเหมือนกับชุดพรางตัว เออ แต่ว่าชุด Polar Bear เนี่ยจะค่อนข้างที่เป็นชุดจากหนังหมีนะครับ หมี polar นะครับ หมีทั่วโลกนะ ซึ่งป้องกันสถาน ป้องกันการโจมตีเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ กันความหนาวด้วยนะฮะ ซึ่งเป็นชุดที่ดีมากเลยจริงๆนะครับ ถ้าเป็นใส่เซตเนี่ยยิ่งบวกเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับ ก็เลยกะว่าเดี๋ยวเราจะอัพ skill มาทางสาย ทางด้านนี้ลงมาเพื่อปลดล็อกชุดนะครับ อืม เออ ไป นั่นมีหมาป่าอยู่ เราใกล้ถึงจุดนั้นแล้วนี่หว่า หรือว่าหมาป่าจะเป็นเหยื่อของเรานะ ข้างแน่ สบายใจจังเลยนะ ไอหมา โอเค เราถึงจุดแล้วนะครับ Investigate Marking ไหนอะ ขอเคลียร์หมาป่าก่อนนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวมัน เดี๋ยวมีเพื่อนมาด้วยนะ พกเพื่อนมาด้วยเลยนี่ สำรวจพื้นที่นี้ เอากระดูกมาอีก โอเค กระดูกเรามี เอ้ยไม่ใช่ ลูกศรเรามีอยู่ สามสิบกว่านัดแล้วนะครับ ถ้ารวมกับ อ่า อลูมิเนียม arrow ก็โอเคอยู่ โอ้ จมูกตัน ฮึบ ไหนวะ เราอยู่ในบริเวณพื้นที่ที่เขาให้เรามาสำรวจแล้ว แต่เรานั้นยังไม่พบร่องรอยอะไรเลย สำรวจอะไรวะ พื้นที่เหมือนบอสไฟท์มากเลยอะ เราเจอแต่ทุ่งฟักทองโง่ๆ อันหนึ่งนะครับ แล้วก็มีพุ่มไม้ หนี ไม่ใช่สิ มีกวางเดินผ่านไปผ่านมา จะให้เราล่าอะไรกันแน่ Predator Extermination Track the Predator ให้เราแกะรอยนักล่า ตัวไหนอะที่นักล่าของเรา หมาป่าเนี่ยเหรอ นี่ <laughs> มา นี่ไง Predator หลับไปดิ อืม เดี๋ยวนะครับ ผมต้องค่อยๆหาไปก่อน เดินสำรวจดูรอบๆแล้ว รู้สึกว่ามีกวางชุมมากเลยเนี่ย อดใจไม่ไหวเลยจริงๆที่จะยิง หรือว่าให้เรา ให้เราล่อเอากวางซากกวางมาล่อ ก็ไม่น่าใช่นะ โอเค เดี๋ยวเราเท่าที่ผมไปลองหาข้อมูลมานะครับ ดูเหมือนว่า เขาจะให้เราเนี่ยมองหารอยที่พื้นนะครับ เหมือนว่ามันจะมีรอยของพวกนี้ นี่ไง นี่ครับ โอเคเรียบร้อย
Something big did that.
น่าจะเป็นตัวอะไรที่ใหญ่มากๆแน่
Good find, but we need more.
หาได้ดีมากแต่เราต้องการมากกว่านี้
We've marked another attack site on your map.
เราได้ ทำการ mark จุดโจมตีไว้ให้บนแผนที่แล้ว ตรงไหนอีกอะ โอ้โห อย่างไกลเลยนะครับ ไป ไปก็ไปวะ โอเคครับคุณผู้ชมนะ ตอนนี้ก็อยู่อีกไม่ไกลแล้วจากจุด quest นะครับ ได้ยินเสียงเหมือนเสียงหมีร้องอยู่เต็มไปหมดเลยนะ และอะไรบางอย่างในตัวผมเตือนเหมือนกับร้องเตือนบอกว่าอย่าไปตัวเปล่า ผมก็เลยสร้างแผ่นไม้ขึ้นมานะครับ เอาไว้ทำเป็น barricade และบล็อก พื้นที่ไว้สักหน่อยนะครับ อย่างน้อยก็ให้มันตีแผ่นไม้ไปก่อนอะไรเงี้ย เอามาบังหน้ามันไว้นะครับ สมมุติว่าถ้าผมจะต้องปะทะกับมัน นะครับ ผมไม่รู้ว่าจะเป็นตัวอะไร แต่มันบอกว่ามันตัวใหญ่ โอ้เสียงหมี ตัวใหญ่ๆก็จะมีหมีอะ อย่างนี่ไงล่ะหมี เห็นหมีหนูไหม เห็นหมีหนูไหม อย่ามาทางนี้ได้ไหม เจ้าบ้าเอ้ย วิ่งขึ้นหินก่อน ผมคิดว่าวิ่งขึ้นหินแค่นี้หมีก็คงจะตามได้โดยแบบ อืม หนุ่มกรุบ ถ้ามันจะมาทางนี้ผมก็คงต้องฆ่ามันก่อนนะครับ เพราะว่าไม่รู้ว่ามันจะ มารบกวนการทำ quest ไหม แต่เรา เราต้องเดินต่อไปอีกนี่หว่า มันอยู่ไหน อยู่นี่ โอเค มันเห็นผมแล้ว แล้วมันมาพร้อมกับหมาป่าด้วย จัดก่อนได้เปรียบ ฮ่าฮ่า แต่ว่ามันขึ้นไม่ได้ครับ คุณผู้ชม และมันก็ต้องตาย มันนี่อะไร เป็นห่วงเป็นใย เป็นห่วงเป็นใย มาด้วยกันทำไม เป็นห่วงเป็นใยเหรอ อืม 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 เป็นห่วงเป็นใย เรียบร้อย ทำเหิมเกริม ไอ้เดรัจฉาน อืม ฮ่า แปลกแฮะ ทำไมพวกนี้มันต้องมาพร้อมๆกันตลอดเลยนะครับ ที่ผมเจอเนี่ย เวลามาทำ quest ทำไมมันไม่ตีกันเองวะ โคตรจะไม่ make sense นะครับ แต่ธนูนี่ก็ยิงแรงอยู่นะ เห็นไหมดอกแรกที่เป็น critical แปดร้อยกว่าเลยนะครับ โอเค เสียงหมีเงียบไปแล้วนะครับ quest เราอยู่ด้านล่าง ธนูนี้ใช้แป๊บเดียวลดไปเกือบจะลดไปหนึ่งส่วนสี่แล้ว ถ้าอีกหน่อยได้ปืนผมคงใช้พกปืนมาคู่กับธนู มันยังมีธนูขั้นสูงกว่านี้อีกนะครับ กับธนูที่ใช้แต้มซื้อเนี่ย ไม่รู้เหมือนกันว่าจะแรงแค่ไหนและซ่อมยังไงนะ สมมติว่าซื้อมาแพงแล้วแล้วซ่อมไม่ได้ใช้แล้วพังเลยนี่คือ เราต้องสร้างใหม่อย่างเดียว <laughs> โคตรจะ what the fuck เลย โอเค แต่ตรงนี้แล้วเราก็ ถลายไป ฮึบ อืม ฮึบ เอื้อ โอเค เป้าหมายอยู่ข้างหน้านั่นโอ้ นี่เราเหมือนจะกำลังจะเข้าเขตภูเขาหิมะแล้วนะครับ ถ้าดูจากในแผนที่นะ ใกล้ๆอย่างเงี้ย แต่แถวนี้นั้นมีถ้ำไหมเนี่ย มีแต่ซัลเฟอร์ โอ้ ตกใจหมด Follow the predator tail น่าจะให้ผมคอยสำรวจร่องรอยแถวนี้แหละครับ ว่าหญ้ารกสักขนาดนี้ แม่เจ้า เล็มบ้างนะ <laughs> อืม ผมต้องเดินเข้าไปอีกหน่อย รู้สึกตัวเองเหมือนเป็นในรายการสารคดีสัตว์โลกนะครับ มาส่องหาสัตว์อะไรอย่างงี้ ไม่ได้เล่นเกมไอ้ Wild Hunt ซะหน่อย โอ้ นี่ไง มีรอยเลือดอยู่นะครับ Animal Track
Looks like the work of the same animal.
ดูเหมือนว่าจะเป็นการทำฝีมือของสัตว์ตัวเดียวกันนะ
Something riled it up.
มีบางอย่างที่
If you can confirm another site, the Assembly's bots should be able to zero in on the general location of its den.
ถ้าสามารถ ตามตรวจเจอได้ก็จะสามารถหารังมันเจอกันเห รอ
We've marked one more attack report on your map.
เราได้ mark จุด ไว้ให้อีกที่หนึ่งแล้ว โอ้ my god ผมควรที่จะทำที่นอนไว้ เอาจริงๆ โอเค อีกไม่ใกล้ไม่ไกลจะถึงจุด quest แล้วนะครับ แล้วก็ผมทำบ้านไม่อยู่ตรงซอกเขาตรงนี้นะ เพื่อความปลอดภัยนะครับ กันโดน สัตว์ร้ายลุกรานนะครับ ก็เลยได้ทำไว้สูงๆหน่อยนะ อยู่บนเนินเขานะครับ แต่ว่า อุ๊ย เฮ้ย เห่าทำมะเขืออะไร กูตกใจหมดเลย มีอีกไหม ไม่มีก็ต้องฆ่ามัน แล่มันก่อน จับไปท่าแร่ก่อน เดี๋ยวมันเรียกพวกออกมานะ อืม วันนี้เลเวลยี่สิบห้าเลยฮะ แถวนี้มันไม่ใช่นะ บอส monster บอสหมอตามอยู่แถวตรงนี้นะ แต่เราก็ยังไม่รู้อยู่ดีว่าข้างหน้านี้จะเป็นอะไรนะครับ ถ้าเป็นไปได้ผมนี่อยากวิ่งไต่ขึ้นไปจังเลย อ้าว วิ่งได้อย่างนี้ก็สวยดิ เฮ้ย เอาวะ ย้อนนักไต่เขา อุ้ย เชี่ยแล้ว สูงเกิน สูงเกิน ตกไปนี่ตุยแน่นอนครับ อ้าว what the fuck นี่มันบั๊กวะเนี่ย อ้าว อ่า เจ็บ โอเค ใกล้แล้วนะครับ ใกล้เข้าไปอีกนิด ชิดๆเข้าไปอีกหน่อย ข้างหน้านี้เอง มันอยู่ตรงซอกบริเวณซอกเขานี่พอดีเลยเนี่ย อุ้ย เชี่ยให้กูตกใจครับ นี่จะเป็นรังหมาป่าหรือเปล่า อืม สัญชาตญาณ บอกว่ากลิ่นเริ่มไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ถ้าสมมุติเราจะต้องตายตรงนี้ <laughs> มันคงไม่ใช่เรื่องที่ดีนักที่เราจะกลับมาเอาของได้นะครับ อืม เราควรที่จะทำบังเกอร์รอไว้เลยไหม ไม่ต้องหรอก อย่าไปกลัวขนาดนั้นดีกว่า ผมอาจจะคิดไปเองก็ได้ เออ เราคิดมาก พายุมานี่ไม่คิดมากแน่นอน พายุสายฟ้าด้วย เย็ดเปียด บ้านหลัง บ้านน้อยของเราที่จะ อุ้ย นี่ไงซาก
There it is.
นี่ไงล่ะ
Nasty. But that's everything we need.
แต่เราได้ทุกสิ่งที่ต้องการแล้ว
Assembly's bots ain't the best, but they've got a guess at where it's bedding down.
เราได้ที่อยู่ของพวกฝูง สัตว์ฝูงนี้แล้วใช่
See if you can find its den.
ไหม
And end this.
ไปตามหารังของมันแล้วก็จัดการมันซะ พูดง่ายนี่ครับ พูดง่ายจังเลยอ่ะ อุ้ย หลบหลังหินแบบนี้จะปลอดภัยไหม วาย ขอหลบซอกหินหน่อยได้ไหม เราไม่ เออ ช่างมันเถอะ เดี๋ยวมันก็ผ่านไป ใจเย็นๆ ถึงแม้เราจะไม่มี shelter แต่เราก็ยังหลบได้ อยู่ ทำลายสักอันเถอะ ผมรู้สึกเหมือนกับ เขาเรียกว่าไงนะ โอเค กะจะลงซอกนี้อ่ะกะจะลงซอกนี้แล้วเอาสร้างไอ้เนี่ยแผ่นไม้มาปิดอ่ะ โอเค พายุใกล้พ้นแล้ว ใกล้จะผ่านพ้นแล้ว ว้าย อย่าพาลงหัวเขานะ โอ้ย โดน ตกลงมา อุ้ย แล้วทำไมไอ้นี่มันวางไม่ล็อกกริด แปลกๆวะ โอเค คนบาปเท่านั้นแหละที่จะถูกฟ้าผ่า ฮ่าฮ่า หมดยัง <laughs> พูดทำเป็นเล่นไปโดนไปอย่างเดียวรู้เรื่องเลยครับ โอ้เมื่อมีไฟไฟไฟลุกขึ้นจำจ้า ไม่ใช่กลับไปบ้านที่บ้านไหม้หมดแล้วนะ แล้วเรายังต้องมาตามหารังหมาป่าด้วยนะครับ Locate den on map at nightfall ตอนกลางคืนเหรอ โอเคถ้างั้นเดี๋ยวเรากลับบ้านก่อน Nightfall ต้องรอตอนกลางคืน โอ้โห ล่าหมาป่าตอนกลางคืนเลยนะครับ น่าจะต้องตื่นเต้นน่าดูนะฮะ คนเล่นก็ตื่นเต้นนะครับ กลัว <laughs> กลางคืนเลยเหรอ เราไม่มีไฟฉาย เรามีแต่คบไฟโง่ๆ อันเดียวเองนะครับ โอเค ตอนนี้เริ่มค่ำแล้ว แล้วก็มีจุด mark มาให้แล้วนะครับ ก็คือรังมันอยู่นี่ เป็นจุดบอสหมาป่าแน่นอนนะครับ ของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นเราเก็บข้าวของกันเลยดีกว่า โอเค จุดนัดพบ เท่าที่ผมเคยเปิดในแผนที่ที่ผมลงลิงก์ไว้ใน part ก่อนๆให้ดูนะครับ ผมคิดว่ารังของมันเนี่ยอยู่ประมาณตรงดงนี้ นะ ดังนั้นเดี๋ยวผมจะสร้างบ้านไว้บนนี้แล้วกันนะครับ เพื่อความปลอดภัยของตัวตนของเรา อืม แจ่มว้าว ประตูทางเข้าไว้ตรงนี้แล้วกัน จริงๆตรงนี้น่า ถ้าเป็นไปได้ตรงนี้น่าจะพกบ้านหินมานะครับ อย่างน้อยก็ทนมือทนเท้า ทนตรีนหมาป่า ผมจะลองไป survey ดูนะครับ ว่ากลางวันนี้จะเห็นตัวจะมีพวกมันออกมาไหม ถ้ามันมาก็สู้ง่าย แต่ถ้าไม่มาก็บรรลัยตัวใครตัวมัน นะครับ ต้องมาอีกทีตอนกลางคืนเลยนะ อาจจะต้องทำคบไฟไว้เยอะๆ อะไรก็ได้นะครับ ไม่ เอาธนูอลูมิเนียมตูมา สมุดออกซิเจนเข้าไป ของเยอะมาก ทำธนูเผื่อไว้เลยแล้ว ไม่รู้ต้องใช้เท่าไหร่นะครับ ไม่รู้ว่าพลังมันเยอะแค่ไหนด้วย นี่จะเป็นการต่อสู้ที่ไม่เคยมาก่อน โอเค เรา save เรียบร้อยแล้ว อย่าเผลอไปโดนชนไฟทีเดียวนะ รับรองว่ารู้เรื่อง มา เราจะไปเดินสำรวจกันก่อนแล้วกันนะครับ ว่ารังของมันอยู่ตรงไหน ตำแหน่งที่แน่นอน ต่อไปเราเราไปหาเนี่ย สมมุติว่าถ้าเราตายนะครับ เราจะได้ หาง่ายๆ ตอนนี้เรา mark ไว้ประมาณตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ขออย่างเดียวเวลาถ้าได้สู้เนี่ย อย่ามาเยอะ <laughs> แต่มาเยอะก็ไม่เท่าไหร่ ถ้าเราสามารถยืนบนโขดหินได้นะ ดูท่าทางภูมิประเทศนี้จะมีหินเยอะด้วย ปัญหาคือหมี ใช่ หมี หมีเป็นศัตรูตามธรรมชาติของผู้เล่นนะครับ โอเค น่าจะอยู่ แผนที่เนี่ยมันก็ซูมได้แค่นี้แล้วโคตรเซ็งเลย ซูมให้เล็กอีกหน่อยก็ไม่ได้นะครับ ผมว่าผมน่าจะเข้าใกล้แล้ว เราลองมาคิดภาพก่อนว่ารังหมาป่าปกติแล้วหน้าตาจะเป็นอย่างไรนะครับ ผมคิดว่ามัน มันไม่เหมือนรังงูรังนกแน่นอนอ่ะ มันน่าจะเป็นเหมือนกับ ถ้านึกภาพจากเรื่อง Lion King ก็น่าจะเป็นกองกองหินที่มันมีรู น่าจะเป็นไปได้นะครับ ตรงนั้นน่าสงสัย เฮ้ย เดี๋ยว ใช่หรือเปล่า ใช่หรือเปล่า นั่นไง ใช่ครับ มีซากสัตว์ ซากกระดูกสัตว์เต็มไปหมดเลย นี่คือรังแน่นอน แต่มีเสียงหมีอยู่ใกล้ๆ ทำไมกันนะ ทำไมต้องมีหมีมาในเวลาแบบนี้ด้วย เราเจอรังมันแล้วครับ เนี่ยซากสัตว์เต็มไปหมดเลย แต่เราต้องมาตอนกลางคืนนะ มันถึงจะทำ quest ได้นะครับ แล้วก็มากำจัด เดี๋ยว เสียงหมี ดังมาก ปุ๊บ เดี๋ยว กระโดดไม่ขึ้น กระโดดไม่ใช่กระโดดไม่ขึ้น โดดเลย ถ้าถึงเวลาสู้แล้วโดดไม่ขึ้นแบบนี้นี่ตายนะ ผมได้ยินเสียงหมีจากในระยะเมื่อกี้นี้ อืม อาหารเราก็จะนั่น น้ำเรายังพอมีเหลืออยู่ ซูดไปก่อนดีกว่า เพราะน้ำมันชอบหาย ตรงนี้ทำกระป๋องแคนทีนมาก็ดีหรอก หมีอยู่ไหน คือผมต้องมาอีกทีตอนกลางคืนน่ะ ถ้าเป็นไปได้ผมว่าผมปักไอ้นี่ไว้ดีกว่า ทำคบไฟไว้ fiber stick ซัลเฟอร์ โอ้โห แถวนี้จะมีซัลเฟอร์ให้ขุดไหมเนี่ย รำคาญหมีว่ะ โอเค เดี๋ยวผมขอเตรียมเวทีการต่อสู้ไว้ก่อนแล้วกันนะครับ โอเค อย่างที่เห็นนะครับ ตอนนี้ก็ใกล้จะค่ำแล้วนะครับ จะหกโมงแล้ว ผมก็อย่างที่เห็นเหมือนกันนะครับ เตรียมพร้อมทุกอย่างไว้เสร็จสรรพ เพื่อความสว่างนะครับ โอ้ดี เมื่อกี้นี้โดนหมีตบไปดอกหนึ่งที่นี่หมีเยอะมาก หมีมีอยู่ห้าหกตัวเลยทีเดียวนะครับ นะ ไม่มีทีท่าว่ามันจะลดน้อยลงด้วย มันสปอนมาเรื่อยๆเลยอะ ผมนี่แบบ what the fuck หมีเยอะไปไหม นะ ไม่ใช่ ไม่เชื่อดูจากเนื้อและกระดูกที่ผมได้มาดิ จากที่ไม่ค่อยมีตอนนี้นี่แบบให้ลืมนะครับ กินแตงโมด้วย ลดการใช้ออกซิเจน ลดการใช้นู่นใช้นี่นะครับ บัฟเข้าไป ผมนี่จุดไฟเพื่อความสว่างเลยนะครับ อย่างที่บอกนะฮะ เพราะไม่งั้นเนี่ย เราสู้แบบมืดตื้อๆแน่นอน แล้วก็ทำทางเข้าไว้โดยเฉพาะนะครับ ปลอดภัยแน่นอน เรียกได้ว่า ผมว่าน่าจะเจอเป็นฝูงมั้ง อาจจะมีสัก สามสี่ ตัวก็ได้นะครับ นี่ โอ้ มาแล้วว่ะ นี่ไง อัลฟา โอ้โห มาแล้วว่ะ อัลฟา ขออนุญาตถ่ายรูปกันหนึ่งแชะ ถ่ายทันไหมเนี่ย เฮ้ย บ้านพัง อัลฟา อัลฟา อัลฟาเหรอ อัลฟา ชื่ออะไรไม่รู้ อืม เฮ้ย ไอเวนนี่มันเดินขึ้นมาได้ อัลฟา อัลฟาเหรอ เอา โอเค นี่เนี่ยนี่อัลฟาอัลฟาเจอมีดริวจินโอเคโนคุเร่อือ เป็นไงล่ะเป็นยังไงล่ะ นี่แหละคือภูมิปัญญาของมนุษย์เว้ย อืม เฮ้ยเดี๋ยว เอาดิเอาดิ เก็บธนูจากตัวมันก็ได้เนี่ยโอ๊ยได้แผล โอ๊ยเลือดเยอะจัง มีจะพังแล้ว อืม อืม เพนเลยเพนปาราบ ยิงซ้ำเข้าไป ออกมา ไม่ออกมางั้นเผาเซิงพันแผลก่อน เฮ้ยเดี๋ยวไม่เข้าไปฮิวตัวเองด้วย เรียกฝูงมาอีก เฮ้ย ผมกดยิงแล้วมันธนูแปลกๆแปลกๆได้ทั้งวันน่ะ ตราบใดที่ยังไม่มีหมีมาอืม ว่านี่อะไรนี่อะไร จะตายแล้ว ขอยิงธนูจากหัวแกหน่อย ใส่หัวใส่หัวขอเน้นๆ ธนูจะพังแล้วว่ะ โอเคมันเรียกมันกลับเข้าไปอีกแล้วเฮ้ย มันกลับเข้าไปพักเฉย มาอีกแล้ว เออขวาน ขวานฟ้า มีก็ได้ เฮ้ยโดนไฟไหม้สมหน้า ไอหมาโง่ ธนูจะพังไม่อยากให้ธนูพังนะครับยังต้องกลับไปใช้ขากลับอยู่ โดนไฟไหม้อย่าก็ตายในถ้ำแน่นอนครับ อย่าไปตายในถ้ำออกมาตายข้างนอก เดี๋ยวเจอ pickaxe เหล็ก อืม ซากเยอะเต็มไปหมดนะครับ โอ้ pickaxe pickaxe พิฆาต pickaxe พิฆาตหมา อืม ทำมีดกระดูกขึ้นมาใช้ได้ไหม ขวานฟ้าหน้าดำ อืมเฮ้ยหมามาดวลกันมาดวลกันดวลกันมีดกับมีดอ่ะเออ เออเออ เออเตรียมตัวตุยได้แล้ว เฮ้ย อย่างเรียกลูกมาอีก เออ เฮ้ยเดี๋ยวเลือดจะหมด ตายแล้วเรียบร้อยครับ ฮ่าฮ่า
Almost made that look easy.
นายเนี่ยเกือบจะทำเหมือนกับเป็นเรื่องง่ายๆเลยนะ
Almost.
ง่ายก็แย่แล้วไอ้เวร
Good kill.
ฆ่าดีๆ
Good work down there.
ทำได้ดีมาก สหาย
I'd say you're done.
ภารกิจนายเสร็จสิ้นแล้ว ไอ้เวร ชื่อว่า Alpha Wolf เหรอ คาราคัส อืม ได้เลย อุ้ย ได้เนื้อพิเศษมาด้วย แจ่มแจ๋ว เอากระดูก Alpha Wolf โอเค เก็บมาให้หมดนะครับ ที่เหลือจะทิ้งไว้ให้ดูเป็นต่างหน้าแล้วกัน ว่าเราครั้งหนึ่งเคยมาเยือนที่นี่นะครับ โอเค วันนี้ภารกิจ Success เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปวันที่เหลือเนี่ยผมก็จะพยายามฟาร์มเลเวลไปอย่างน้อยก็ต้องขึ้นสัก สามสิบ แล้วกันนะ จะได้ไป tier สี่นะครับ ก็เราจะเน้นกลับไปที่การสร้างบ้านต่อนะ วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ หวังว่าจะสนุกกันนะฮะ ถ้าชอบก็อย่าลืมฝากกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้ด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ